สวัสดีครับลูกๆทุกคน โดยเฉพาะลูกๆชั้นม.6 ตามนัดนะครับ วันนี้เนื้อหาสาระที่ครูเตรียมมาให้ นั่นคือเรื่องของการแต่งกายชุดยืนเครื่อง ในขณะเดียวกัน ครูก็ได้เตรียมในเรื่องของเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่แฝงอยู่ในเรื่องของขนบจารีตที่อยู่ในเรื่องของชุดยืนเครื่อง ยังไม่เป็นเรื่องของขนบจารีตที่แบบว่าฉบับเต็มนะลูกนะ วันนี้เอาพอกรุบกริบกรุบกริบที่มันแฝงอยู่ในการแต่งกายนะฮะ เริ่มต้นเลยการแต่งกายชุดยืนเครื่อง ครูได้ส่งไฟล์ไปให้นักเรียนได้เห็นเป็นไฟล์ภาพ JPEG เนาะก็ดูควบคู่กันไปด้วย อันแรกเลยเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนนะครับว่าการแต่งกายชุดยืนเครื่องนั้นคือชุดอย่างไรนะครับ ลักษณะของชุดยืนเครื่องเนี่ยจะเป็นการแต่งกายจำลองเลียนแบบจากเครื่องแบบเครื่องทรงต้นของพระมหากษัตริย์ เป็นลักษณะของชุดที่สมมุติลูกนะครับ แล้วก็ เป็นลักษณะของพระมหากษัตริย์แบบโบราณที่มีความสวยงามวิจิตรการตา และในชุดยืนเครื่องนั้นนะครับ จะแบ่งอยู่ทั้งหมด 3 หมวดด้วยกันนะ หมวดที่ 1 นั่นคือมนุษย์ หมวดที่ 2 ยักษ์ แล้วก็ลิง ส่วนเทวดาพระนางต่างๆนั้นรวมจัดอยู่ในมนุษย์นะ อีกครั้งนะ ชุดยืนเครื่องแบ่งออกเป็น 3 หมวดหมู่ด้วยกัน 3 ฝ่ายนะฮะ ก็คือมนุษย์ ยักษ์ ลิงนะฮะ 3 อย่างนี้ ทีนี้ต่อไปนะครับ เวลาที่เราเห็น ทั่วๆไปแต่งชุดเป็นแบบเทวดานางฟ้าเนี่ยนะฮะ เหมือนชุดอย่างพระรามพระลักษณ์อย่างเงี้ย อันเนี้ยเราเรียกว่าชุดตัวพระนะครับ จะสวมชฎา จะมีฉลององค์อะไรแบบครบเครื่องเลยสวยงามวิจิตรการตามาก อันนั้นถือว่าเป็นหมวดของมนุษย์ แล้วก็เป็นตัวพระนะฮะ ส่วนตัวนางนั่นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมนุษย์ ถ้าจะเป็นภาพทั่วไปที่เราจะเจอกันในโลกออนไลน์เนี่ย มักจะเป็นภาพที่แต่งเป็นนางสีดานะครับ ใส่มงกุฎต่างๆ ใส่ห่มนางนุ่งผ้ายกสวยงามนะครับ อันนั้นคือชุดตัวนาง ส่วนตัวทศกัณฐ์นั้นนะครับ ก็จะเป็นยักษ์ ทศกัณฐ์เนี่ยสิ่งที่สื่อเห็นได้ชัดเลยก็คือ ศิลาภรณ์คือหัวโขนที่สวมอยู่ มีเขี้ยวอะไรชัดเจนเลยนะครับ และสุดท้ายครับ นั่นคือฝ่ายที่ 3 คือลิงหนุมาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลายตระกูลของเขานะครับ ว่าจะเป็นลักษณะสีอะไรอะไรต่างๆ แต่โดยหลักๆเลย ลิงหนุมานเนี่ยจะเป็นสีขาวนั่นคือตัวเอกนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวที่คอยดูแลอารักขาพระรามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ฝ่ายธรรมะนะฮะ เมื่อนักเรียนรู้จักแล้วลำดับต่อไปครูจะให้นักเรียนได้เห็นหน้าตา ดูนะครับเฟรมต่อไปสื่อตัวนี้ นี่ครับนี่คือพระ สังเกตดูง่ายๆนะครับนักเรียนยอดเนี่ยจะถอดได้นะทรงจะสูงกว่านะครับและที่สำคัญนั้นจะมีดอกไม้ทัดด้วยลักษณะของตัวพระนั้นเรียบเกลี้ยงนะฮะผิดกับตัวนางลูกผิดกับตัวนางนี่ของตัวนางเนี่ยสังเกตดูนะตรงหน้ากรอบกระบังหน้าจะมีดอกกระบังหน้าเห็นไหมครับมีกรอบกระบังหน้าของตัวพระจะโล้นๆเกลี้ยงๆที่สำคัญสิ่งที่แยกเพศดูไกลๆเลยเห็นแล้วก็จะรู้เลยคือดอกไม้ที่ทัด หญิงซ้ายชายขวานี่ลูกนี่คือลักษณะของ เศียรที่ มันจะบ่งบอกว่าเรา ระบุเพศได้นะครับระบุเพศได้ว่าพระนางยักษ์ลิงนั้นเป็นอย่างไรวางลงไปเลยลูกวางที่พื้นได้ครับ ทีนี้อีกหนึ่งยอดนะครับที่จะให้นักเรียนเห็นนั่นก็คือทศกัณฐ์นี่ครับ ลูกดูนะเห็นไหมครับเป็นเขี้ยวแล้วก็ยอดนั้นก็สามารถที่จะถอดได้นี่ถอดประกอบได้นะครับ ลักษณะเอกลักษณ์ของทศกัณฐ์นั้นนะครับสีเขียวมาเลยครับ นะฮะสีเดียวกับพระรามและก็สุดท้ายครับนั่นก็คือ หนุมานชาญสมร นี่ คือหัวลิง นะทีนี้เวลาที่เราเห็นสิ่งเหล่านี้แต่งประกอบกันอยู่เนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะระบุได้โดยสังเกตดูหัวโขนที่สวมอยู่พระนางยักษ์ลิง แต่เมื่อดูทศกัณฐ์ดูลิงอย่างเงี้ยถามว่าดอกไม้ทัดได้ไหมทัดได้เขาจะดอกไม้ทัด หนุมานกับ ทศกัณฐ์เนี่ยถือว่าเป็นเพศชายเพราะฉะนั้นก็ต้องทัดทางขวานะครับเอาละต่อไปเฟรมต่อไปเลยเรามารู้จักชุดยืนเครื่องกันครับ ชุดยืนเครื่องประการแรกที่อยากให้นักเรียนรู้จักนี่ครับ ฉลององค์แปลว่าเสื้อ นี่ครับ ฉลององค์แปลว่าเสื้อนี่เป็นฉลององค์คือเสื้อแขนสั้นนะลูกนะ ลักษณะนี้ในขณะเดียวกันนั้นจะมีอินทนูอยู่ชายแขน นี่อินทนูอยู่ชายแขนแต่หากเป็นชุดที่เป็นฉลององค์แขนยาวอินทนูตรงชายแขนไม่มีลูกแต่จะเป็นอินทนูใหญ่มาตั้งเลี้ยวอยู่บนหัวไหล่เลยนี่คือลักษณะระหว่างฉลององค์แขนสั้นใส่ตรงชายแขนฉลององค์แขนยาวอินทนูตรงนี้จะไม่มีแต่จะมาเป็นอินทนูใหญ่ตั้งอยู่บนหัวไหล่ นะครับนี่คือลักษณะของฉลององค์ อีกอย่างหนึ่งที่จะให้สังเกตนั่นก็คือเรื่องของตัวกรองคอนะฮะกรองคอเนี่ยง่ายนิดเดียวของตัวนางเห็นไหมหยักจะเล็ก ฟันเฟืองเนี่ยตรงเนี้ยหยักจะเล็กเนี่ย แต่พอเป็นของตัวพระโอ้โหหยักใหญ่เห็นหรือยังความแตกต่าง นะครับหยักตรงเนี้ยหยักใหญ่ นี่คือกองคอของพระและนางที่แตกต่างกัน สีอะไรนั้นก็มีหลากสีกันนะครับทีนี้ มาดูสิ่งที่จะต้องรู้จักของตัวพระอย่างหนึ่งนะครับนั่นก็คือเมื่อสวมใส่ฉลององค์แล้วก็ต้องมี สนับเพลา สนับเพลาแปลว่ากางเกงครับ นี่ครับกางเกงข้างบนนี้จะเป็นเหมือนกางเกงเลเหมือนกางเกงขาก๊วยเลยจะใหญ่ไว้รวบผูกได้ปรับได้ตามเอว นะครับ นี่คือลักษณะของสนับเพลา และในขณะเดียวกันก็จะมีห้อยหน้าห้อยข้างนี่คือห้อยข้าง ห้อยข้าง นักเรียนสังเกตดูนะริมขลิบจะออกเป็นสีฟ้าเห็นไหมตรงนี้เขาจะเรียกขลิบเวลาแต่งเขาจะบอกว่าแต่งขลิบสีอะไรแต่งสีอะไรขลิบอะไรอย่างเงี้ยขลิบเนี่ยก็คือขลิบริมดูอันนี้ขลิบฟ้านะครับนี่คือห้อยข้าง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรัดเอวนี่ผ้ารัดเอวเห็นไหม ขลิบสีอะไรครับสีฟ้าอีกแล้วเห็นไหมลูกนะเพราะมันเป็นเซตเดียวกัน และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชิ้นห้อยหน้า ชิ้นนี้อยู่ตรงกลางด้านหน้าเลยห้อยหน้าก็ขลิบฟ้าเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่จะใช้ผ้าภูษาคือผ้านุ่งผ้ายกมานุ่งประกอบก็ให้ดูสีขลิบอย่างอันนี้สีฟ้าก็ต้องเลือกเอาผ้ายกสีฟ้ามานุ่งครับนี่การนุ่งผ้ายกผ้ายกมีแดงเหลืองมีอะไรต่างๆเยอะแยะหลากสีเลยแต่การที่จะเลือกให้ถูกตามจารีตนั้นต้องเลือกให้ตรงตามสีขลิบนะครับและตัวนางก็เช่นกันนะครับ ตัวนางเนี่ยเขานิยมแต่งเป็นตรงกันข้ามกับตัวพระเมื่อสักครู่นี้สังเกตไปนะคือขลิบฟ้าใช่ไหมครับแต่พอมาอันนี้กลายเป็นฟ้าขลิบชมพูเห็นไหมผมนางนี่คือผ้าแผ่นเต็มหลังเลยนี่เป็นเจาะคอสวมหัวเข้าไปอย่างนี้นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ ลักษณะนี้สวมเข้ามาข้างหน้าจะเป็นอย่างนี้ นี่หัวก็โคมตรงนี้แล้วก็เย็บตรงนี้หน้าอกเห็นไหมครับ อย่างอันนี้เนี่ยลูกสังเกตดูขลิบชมพูหรือขลิบบานเย็นเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเลือกผ้านุ่งหน้านางมาต้องเป็นสีอะไรลูกก็ต้องสีชมพูหรือสีบานเย็นให้ตรงตามขลิบนี้ อย่างอันนี้สีฟ้าแล้วมานุ่งผ้ายกฟ้านี่ไม่ได้นะครับโอเคนะแต่ก่อนที่จะใส่ห่มนางตัวนางต้องใส่เสื้อในนางก่อน นี่เป็นเสื้อแขนกุด เขาเรียกว่าเสื้อในนาง สามารถที่จะเย็บร้อยรัดตรงช่วงหน้าอกให้เข้ารูปตามนมตามเอวตามสะโพกให้ฟิตเลยตัวนี้จะอยู่ข้างใน นะครับ นี่คือลักษณะของความแตกต่างระหว่างพระกับนางในเรื่องของชุดยืนเครื่อง แต่ผ้านุ่งเวลาที่นุ่งเนี่ยนะครับจะสังเกตดูหากเป็นผู้หญิงที่นุ่งผ้าถุงหน้านางเราก็ต้องดูยศถาบรรดาศักดิ์ หากตัวละครนั้นเป็นนางละครเป็นลูกกษัตริย์หรือเป็นนางกษัตริย์ชั้นสูง จีบชายพกจะไม่คลี่จะลงเป็นก้อนเป็นพวงเลยนะครับแต่หากเป็นตัวนางละครทั่วๆไปเป็นหลานเป็นอะไรต่างๆอย่างเงี้ยหรือข้านางสนมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวประกอบละครอื่นๆที่ไม่ใช่ตัวเอกอย่างเงี้ยนะครับจีบชายพกจะคลี่สวยเป็นลูกกลีบพัดอยู่ตรงหน้าช่วง ข้างล่างเอวลงไปนะครับ นี่คือความงดงามของชุดยืนเครื่องที่สวยวิจิตรการตาแล้วก็มีราคาชุดเหล่านี้จะไม่ซัก เขาจะไม่ซักจะนิยมตากแดดอย่างเงี้ยนะครับโดยให้ฆ่าเชื้อโรคต่างๆหรือให้เหงื่อเนี่ยมันหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะถ้าซักแล้วดิ้นเหล่านี้มันจะดำแล้วก็จะทำให้มีความหมองแล้วเวลาเก็บหาห่อผ้าใส่ลังใส่กล่องต่างๆอย่าให้โดนลมนี่คือการดูแลรักษานะครับชุดทุกชุดเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ สถิตอยู่ เวลาจะใส่จะอะไรเขาก็นิยมไหว้กันหยิบเสื้อใส่ไหว้ใส่ ห่มนางก็ยกมือไหว้อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับบางคนนี่เคร่งมากไหว้ไม่รู้กี่ชิ้นกี่ครั้งก็ไม่ว่ากันนั่นคือติดนิสัยมันบ่งบอกถึงการอบรมการรู้สำนึกถึงครูบาอาจารย์นะครับ ทีนี้ครูฝากไว้ด้วยว่ารายละเอียดต่างๆตั้งแต่หัวจรดเท้าไม่ว่าจะเป็นพระนางยักษ์ลิงต่างๆยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายพระธรรมลงค์กำไลแผงข้อมือกำไลหัวบัวอะไรต่างๆสิ่งเหล่านี้นะครับเยอะแยะมากมายลูกเราต้องไปดูซึ่งครูออสก็ให้ใบความรู้ของลูกแล้วนะฮะ แล้วสิ่งเหล่านี้นะครับเมื่อเราใส่มาครบประดับอย่างเต็มยศมันก็จะทำให้ตัวละครนั้นเกิดความสมบูรณ์ในเรื่องของชุดยืนเครื่องทั้งพระนางยักษ์และลิงนะครับ วันนี้จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสังวาลทับสวง ทับสวงเนี่ยลูกเขาจะใส่อยู่ระดับอกประมาณนี้ เห็นไหมเหลือพื้นที่ตรงนี้เพื่อให้สังวาลนั้นสามารถที่จะไขว้ได้แล้วจะใส่ตัวนี้ครับสังวาลตัวนี้นี่ ตัวนี้แพงมากเนี่ยจะเป็นไขว้กากบาทด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็ไขว้กากบาทมันจะมีตาบทิศตาบข้างอยู่อย่างเงี้ยนะครับซึ่งเวลาที่ใส่ตัวนี้พอครูบาอาจารย์ที่แต่งให้จับตัวนี้สวมให้กับตัวละครเนี่ยนักแสดงต้องยกมือไหว้เพราะเขาถือว่าเป็นของที่ชั้นสูงแม้กระทั่งพวกยอดเศียรต่างๆหัวโขนต่างๆเมื่อครูบาอาจารย์สวมให้ก็ต้องยกมือไหว้โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้มาขอดูรายละเอียดอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือดอกไม้ค่ะดอกไม้ไหวนะครับหรือจะเรียกกันว่าอุบะดอกไม้ทัดก็ได้นั่นครับ วันนี้ครูเป็นผู้หญิง เราจะทัดให้ผู้หญิงเราก็ต้องใส่ตรงนี้ลูกเห็นไหมต้องวางตรงนี้ความยาวจะต้องอยู่ระดับปาก ของพวงอุบะนะส่วนเชือกตรงนี้ก็ไปเกี่ยวพันกับยอดดอกไม้ไหวของยอดศิลาภรณ์นะครับเสร็จแล้วในขณะเดียวกันดอกไม้เนี่ยจะทัดอยู่ข้างนอกนี่จะอยู่อาการอย่างนี้ ลักษณะอย่างนี้ดอกไม้ที่เป็นตัวบังคับนะครับเขาจะไม่ให้พวงอุบะออกมาอยู่ข้างนอกสลับกันอย่างนี้ นะเพราะนั้นตำแหน่งที่ถูกต้องจะต้องอยู่ด้านในอย่างนี้ นี่คือตัวนางพอตัวพระล่ะก็ย้ายมาอยู่ทางนี้เช่นกันอย่างนี้อยู่ระดับ จมูกปลายจมูกและเอาตัวนี้เหน็บอยู่ข้างนอกฝังเก็บเข้าไป นี่คือจารีตในการใช้หัวบะแล้วเวลาที่ใครเรียนด้านนี้โดยเฉพาะหากเป็นการรำโชว์ฝีมือในเวทีที่แบบเลอเลิศมากเขาเรียกว่าโซโล่อะไรอย่างเงี้ยนะครับพวกนี้เขาจะนิยมใช้ดอกไม้สดของจริงหมดเลย เนี่ยอันนี้ของปลอมซึ่งสวยงามดูแลรักษาได้อย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการเดี่ยวโซโล่โชว์ผลงานต่างๆแล้วเนี่ยเขาจะนิยมทำดอกไม้สดใสกัน และอีกอย่างหนึ่งที่ครูจะให้นักเรียนได้รู้จักนั่นก็คือรัดเก้ายอด นี่ครับเป็นศิลาภรณ์ที่เหมาะสำหรับตัวนางละครที่เป็นนางกษัตริย์รัดเก้ายอดก็คือยอดแหลมถ้าเป็นรัดเก้าเปลวจะไม่มีตัวนี้ครับถอดตัวนี้ออกแล้วก็จะมีกระหนกเปลว2ตัว ซ้ายขวานี่คือความแตกต่างระหว่างรัดเก้ายอดกับรัดเก้าเปลว นะฮะแล้วก็ใส่ดอกไม้ประดับกันเข้าไปลักษณะอย่างนี้ นะฮะทีนี้เวลาที่นักเรียนเห็นตัวละครเขาใส่ สิ่งเหล่านี้หัวศิลาภรณ์ต่างๆการดูแลรักษานี่ครับลูกหลุง เรียกว่าหลุงนะเป็นแผ่นสังกะสีที่ประกอบเข้ามาแล้วก็ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเรียกว่าเครื่องบรรจุภัณฑ์ดูแลรักษาจะเดินทางไปแสดงที่ไหนอะไรต่างๆข้างในเนี่ยมันสามารถถอดยอดเก็บใส่ตัวโครงอะไรต่างๆดอกไม้พวงอุบาทต่างๆเก็บใส่มันได้แล้วก็เป็นการดูแลรักษาถนอมเครื่องศิลาภรณ์ให้มีอายุการใช้ที่ยาวนาน นะครับก็ จะเห็นได้ว่าในวงการของความ เป็นนาฏศิลป์นั้นนะครับยังมีเรื่องอะไรต่างๆให้เราได้เห็นเยอะแยะมากมายสิ่งเหล่านี้นะครับครูจะบอกว่ามันสามารถที่จะเรียนรู้กันได้แต่ก็จะเป็นเรื่องของเฉพาะทางนะครับสำหรับคนที่เรียนนาฏศิลป์อีกอย่างหนึ่งที่ครูยังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการนุ่งผ้าตัวพระถ้าหากว่าเป็นการแต่งที่ช่วงก้นของด้านหลังของตัวพระเนี่ยมีช่อเป็นพวงเป็นหางอยู่ตรงร่องก้นยาวลงมาอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าการนุ่งผ้าหางหงส์เรียกว่าหางหงส์ถือว่าเป็นจีบผ้าที่ทิ้งตกลงมาแล้วมีจีบสลับซับซ้อนเรียงรายสวยมากลงมาเป็นพวงอย่างเป็นระเบียบแต่ถ้าหากว่าหางตัวนี้ไม่มีและจัดเก็บก้นแบบเรียบเลยอันนี้เหมาะสำหรับไม่ใช่เหมาะคือต้องใช้เลยคือตัวละครที่เป็นหนุมานแล้วก็เป็นทศกัณฐ์เขาเรียกว่านุ่งผ้ายกก้นแป้นแต่เมื่อกี้ถ้าเป็นหางหงส์นั้นนะครับสำหรับพระรามพระลักษณ์นะนี่คือลักษณะของความแตกต่าง นะครับแล้วก็เวลาที่เราจะแต่งต่างๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องดูด้วยนะครับว่างานอันนี้มันมีลักษณะ เป็นลักษณะงานแบบไหนนะครับและโดยเฉพาะถ้าหากว่าใครจะแต่งชุดยืนเครื่องไปใช้ใส่พวกแนวระบำอะไรต่างๆจะต้องใส่ฉลององค์แขนสั้นลูกนะเราไม่ได้เล่นละครที่เราจะต้องมาใส่ฉลององค์แขนยาวแบบเต็มยศเหมือนพระรามพระลักษณ์เป็นศึกยกรบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราไม่แต่งแต่ถ้าหากว่าจะแต่งขึ้นเพื่อยืนเครื่องแต่ไปรำถวายพระพรหรือรำระบำเทพบันเทิงอะไรต่างๆเหล่านี้นะฉลององค์จะต้องเป็นแขนสั้นเขาจะไม่ใส่แขนยาวกันนะครับ เพราะนั้นครูก็ฝากไว้ด้วยนี่คือเก็บความรู้และสุดท้ายครับอยู่ข้างล่างเลยหัวบัวครับกำไลกลมๆเลยเวลาใส่ต้องบิดหัวบัวลูกให้ลูกหัวบัวเนี่ยอยู่ข้างในของตาตุ่มอยู่ฝั่งด้านในของข้อเท้าไม่หันไปด้านหน้าด้านข้างด้านหลังจะต้องอยู่ด้านในบิดบัวให้ตรงกันนะครับให้สวยงามสุดท้ายคือเครื่องถนิมพิมพาวของตัวนาง ก็จะประกอบไปด้วยกำไลแผงนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของ เขาเรียกว่า จะเป็นลูกไม้ปลายมือแล้วก็จะเป็นแหวนรอบเป็นปะวะหล่ำอะไรเงี้ยลุงลังไปหมดเลยแต่สวยต้องใส่ให้ถูกว่าอะไรใส่ก่อนอะไรนะครับแล้วในขณะเดียวกันนั้นนะครับเวลาที่ใส่แล้วเนี่ยเขาจะบอกว่า นางก็ต้องเป็นนางพระก็ต้องเป็นพระคือใส่เหมือนกันนะครับข้อเท้าอะไรก็เหมือนกันบางคนข้อเท้าหัวบัวอย่างเดียวไม่เอากำไล เขาเรียกว่าเหมือนเป็นกำไลแหวนตามกำไลตะขาบอย่างเงี้ยใส่เบิ้ลเข้าไปอีกนะครับก็จะทำให้เกิด2อย่างอยู่ในข้อเท้านะฮะแล้วเมื่อกี้เนี่ยการสวมยอดตัวเนี้ยหากจะเป็นรัดเก้ายอดหรือรัดเก้าเปลวสิ่งหนึ่งทรงผมเนี่ยนะครับเขาจะต้องทำผมแสกกลางปาดลงมาตึงๆนะครับให้สวยๆเรียกทรงผมนี้ว่าทรงแหวกม่านเรียกว่าแหวกม่านนะครับเขาจะไม่รวบผมขึ้นไปตรงๆแล้วเพื่อหวีผมรวบอะไรข้างหลังแล้วเอาตัวนี้วางเขาจะไม่ทำหากให้ถูกขนบจารีตจริงๆต้องปาดผมแหวกม่านให้สวยงามนะครับมันก็จะทำให้ผมนั้นเวลาที่ทำเนี่ยเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะฮะโอเคนะสื่อตัวนี้ก็คิดว่าพอสังเขปอะไรที่สำคัญครูก็จะพอย้ำให้แล้วยังไงเดี๋ยวคลิปตัวนี้ครูอาจจะฝากไว้ให้เรียนสามารถกลับมาดูย้อนหลังได้กี่ครั้งก็ได้นะอยู่ใน YouTube แล้วก็เดี๋ยวครูจะอัปโหลดลงใน YouTube แล้วก็สามารถที่จะดูเพื่อทบทวนก่อนสอบนะครับและเดี๋ยวเราจะทดสอบ 20 ข้อเป็นการเทสขอบคุณครับสวัสดีครับ